ไปหา พี่รุ่งไปแล้วไปชายน้อย เอาเอา โอ้ยเนาะ ไปยิงรุ่ง ไปไปไป ดูพี่รุ่ง พี่รุ่งน้องอยู่ไหนเอ้ยพี่รุ่ง พอเก็บอันนี้หน่อยนี่นี่ พี่รุ่ง พี่งามตาแล้วพี่งามตาแล้ว พี่งามตาแล้วชายน้อย ไปเล่นด้วยกันหน่อยเร็ว ให้เวียด้วยเวียกิน
เยอะเยอะลุง เฮ้ยเฮ้ย
เออเก็บแล้วนั่นเก็บให้แล้ว
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
โอ้ <laughs> เล่นด้วยกันก่อน
เดี๋ยวมา เฮ้ย โอ้
ยิ่งเปียกว่าเก่าอีก
ให้กินก่อน
เอ๊ะ
กินไม่ได้ลูกกินไม่ได้ใคร รุม ต้นไม้ยราบโดนรุม <laughs> หาพี่งามตาแล้วน้องดาวพระศุกร์ เอาพอรุนเรียกแม่แกออกหน่อย <laughs> น้องดวงหาพี่งามตาเร็ว อาบน้ำก่อน บ้านเราอาบน้ำหรือยังพ่อ ไม่เล่นด้วยกันบ่ก่อนบ่ ไม่
สองวันเหรอ เอามาไง
ลาให้ทักทายให้ให้น้องดวงทักทายพี่งามตาหน่อย พี่เวีย
เบียร์เบียร์ไม่ได้บังคับมันเบียร์
ไม่ใช่ก็พี่เวียพ่วงไปเนาะ <laughs> พี่แม่พาไปก็ไปด้วยกัน ไปแล้วมาเด้อ ก็ไปแล้วลูก ฮะ เขาไม่ได้เล่นด้วยกันไงเขาอยากเล่นกับพี่รุ่งแล้วนะ น้ำตาอยากเล่นกับพี่รุ่งจังเลย <laughs> พี่เวียพ่วงเนาะ น้องเลยไม่ได้เล่นด้วยกันเลย ฮะ อ๋อกับพี่เวียไม่ปล่อยให้กินเนาะ นานเขาเล่นน้ำแล้วพี่เวีย มาเด้อน้ำตามาเล่นน้ำด้วยกัน น้องดาวพระศุกร์ <laughs>